กับผมนักเรียนร้อยเอกชัยสุทธวัฒน์ชั้นปีที่ 3 ตอนไซเบอร์เลขที่ 24 การถอนตัว การถอนตัวคือการผละออกจากข้าศึก และการเปลี่ยนที่ตั้งแห่งใหม่เพื่อปฏิบัติภารกิจอื่นต่อไป สามารถกระทำได้ภายใต้ความกดดันและนอกความกดดัน วิธีการผละตัวออกจากข้าศึกในระดับหมวดปืนเล็ก มีวิธีการผละออกจากข้าศึกเป็น 3 แบบ มาตรฐานอยู่ 3 แบบคือ 1. การลดกำลังแนวให้เบาบางลง หมู่และชุดยิงกำหนดตัวทหารที่จะถอนตัวให้เป็นทีมคู่ และแต่ละทีมคู่คุ้มครองการถอนตัวของคู่อื่นๆ ขณะที่เคลื่อนที่ไปทางด้านหลัง ในการเคลื่อนที่ผ่านที่โล่งแจ้ง ควรใช้ควันช่วยในการซ่อนพรางด้วย 2. การถอนตัวเป็นชุด หากการยิงของข้าศึกเบาบางจนไม่จำเป็นต้องค่อยๆ ลดกำลังในแนวตามแบบวิธีแรก หรือเมื่อได้ถอนตัวไปข้างหลังไกลพอแล้ว หมู่ปืนเล็กสามารถถอนตัวทีละชุดยิงได้ โดยแต่ละชุดผลัดเปลี่ยนให้ความคุ้มครองการเคลื่อนที่ซึ่งกันและกัน 3. การถอนตัวเป็นหมู่ หากการยิงของข้าศึกเบาบางจนไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่เป็นชุด หรือหมู่ปืนเล็กถอนตัวไปข้างหลังไกลพอแล้ว หมวดปืนเล็กสามารถถอนตัวเป็นหมู่ได้ โดยแต่ละหมู่ผลัดเปลี่ยนให้ความคุ้มครองการเคลื่อนที่ซึ่งกันและกัน ครับ